สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก หรือสปสทบ นำคณะผู้ช่วยทูตทหาร ยี่สิบสาม ประเทศ และสื่อมวลชน ลงพื้นที่สังเกตการณ์พื้นที่พลเรือน โรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ในเรื่องของการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชา จากนั้นได้เดินทางไปพื้นที่ทหารกัมพูชาที่ยิงจรวดใส่ร้านสะดวกซื้อสถานีบริการน้ำมัน พี ที Station บ้านมือ ตำบลหนองย่าลาดี อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งทำให้ประชาชนคนไทยเสียชีวิต แปด คน หนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุ เจ็ดถึงแปด ปี บาดเจ็บจำนวน สิบ คน และเดินทางต่อโรงเรียนภูมิสรวิทยา ตำบลเสาธงชัย เพื่อเฝ้าสังเกตการณ์พื้นที่ได้รับความเสียหาย และเดินทางไปยังโรงพยาบาลสตบ้านชำเมง ตำบลเสาธงชัย สังเกตการณ์พื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ก่อนจะเดินทางต่อไปยังศูนย์พักพิงวิทยาลัยเทคโนโลยีกันทรลักษณ์ พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวถึงการลงพื้นที่ว่าวันนี้เป็นการพาเอกอัครราชทูต อุปทูต ทหารสื่อต่างประเทศ รวมถึงสื่อไทยในพื้นที่รวมเกือบ สองร้อย คนแยกกันเดินทางไปก่อน วัตถุประสงค์การพาไปดูพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจะดูเรื่องหลักๆคือผลกระทบจากการใช้อาวุธทหารกัมพูชามาที่เป้าหมายพลเรือนได้แก่โรงพยาบาลโรงเรียนปั๊มน้ำมันในร้านสะดวกซื้อและปิดท้ายที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวว่ามีประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบขนาดไหน เอกอัครราชทูตอุปทูตทูตทหารและสื่อต่างประเทศจะได้เห็นจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะให้ผู้ที่ไปในวันนี้ได้สื่อสารไปในระดับสากล เป้าหมายหลักของเราเน้นเรื่องของข้อเท็จจริงเราอาจจะไม่เหมือนทางกัมพูชา โดยเฉพาะสถานที่หรือจุดที่เราไปทั้งหมดนั้นเป็นจุดที่เกิดเหตุขึ้นจริงๆแต่ละจุดเหล่านั้นค่อนข้างห่างจากพื้นที่การสู้รบเป็นหลายสิบกิโลเมตรโดยต่างประเทศที่ไปสังเกตการทุกคนยังพูดถึงกองทัพบกที่ได้ออกมาชี้แจงได้ให้กำลังใจกันเป็นการส่วนตัวว่าเราสามารถตอบสนองข่าวได้เร็วมากทุกคนน่าจะมีความเห็นตรงกันในเรื่องนี้ สำหรับเอกอัครราชทูตมีสามประเทศคือบรูไนญี่ปุ่นเมียนมาอุปทูตสามประเทศได้แก่มาเลเซียสปป.ลาวอินโดนีเซียผู้แทนทางการทูตระดับต่างๆห้าประเทศสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์จีนเวียดนามฟิลิปปินส์รวมสิบเอ็ดประเทศ และผู้ช่วยทูตทหารทั้งหมด ยี่สิบสาม ประเทศได้แก่จีนมาเลเซียปากีสถานเกาหลีใต้รัสเซียสิงคโปร์เยอรมันอินเดียลาวแคนาดาฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเวียดนามอิตาลีเนเธอร์แลนด์อินโดนีเซียสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์บรูไนทูเคียสหราชอาณาจักร